กลับมาอยู่กับเสรีดราม่าต่อนะ และเป็นวันดราม่าที่ต้องส่งกำลังใจให้อาจารย์เสรีนะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยความดันขึ้นแล้ว เพราะสองเรื่องที่ผ่านมาในเทปเบรกที่แล้วเนี่ยเรื่องครูเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องครูอีก อาจารย์ตามเรื่องเอ่อเด็กมสาม
ติดตามค่ะ
อ่ะก็งั้นก็จะเล่าสั้นๆให้คุณผู้ชมฟังมันมีการโรงเรียนในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับเขามีการจัดกิจกรรมลูกเสือ แล้วน้องนะครับเด็กมสามชื่อน้องทองทบเก้าเนี่ย ได้หายไปและตอนตอนหลังก็ไปพบว่า <coughs> เสียชีวิตจากการจมน้ำซึ่ง ซึ่ง เขาบอกว่า กิจกรรมครั้งนี้มันมีฐานอันนึงก็เป็นฐานแบบสมมุติเรื่องหนีภัยสงครามเด็กก็จะลงไปเดินเลียบตลิ่งแล้วก็ทำเป็นเสียงดังโยนลูกระเบิดโยนหินอะไรใส่ไปที่ปลาเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคุณผู้ชมเป็นขี้โคลนโดนก็ไม่เจ็บแต่ว่าเด็กเนี่ยอยู่ในน้ำและบ่อน้ำเนี้ย มันเหมือนตื้นนิดเดียวแต่มันก็จะลงไปลึกเลยอ่ะคำถามต่อว่าเอ๊ะ นั่นฐานนั้นเนี่ยเขามีการอย่างนี้นะคุณผู้ชมเขานับจำนวนก่อนก่อนลงสมมติมีสิบคนก่อนขึ้นก็มีสิบคนเขาบอกว่าตอนก่อนทำกิจกรรมเนี่ยก็ยังเห็นน้องน้องปอนเนี่ยน้องทองนพเก้าเนี่ยก็ขึ้นมาจากน้ำนะครับในขณะที่แม่ของน้องปอนบอกว่าลูกเนี่ยกลัวน้ำว่ายน้ำไม่เป็น ไม่ปกติไม่น่าจะลงแต่ครูแต่ครูก็บอกว่า ไม่ได้บังคับ ประเด็นมันอย่างนี้พอเด็กหายไปเนี่ยแม่ก็ตามหานะแม่ตามหานะก็ไปพบก็ไปหาผอ.ซึ่งเขาก็พูดจาเหมือนว่าผอ.ก็เหมือนกำลังดื่มอยู่แล้วพูดจาไม่ดีว่า เหมือนอารมณ์ลูกคุณหายจะให้เขาไปหาที่ไหนเหมือนคุณแม่ก็รู้สึกว่า ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากครู
ตกลงวันนี้จะให้พี่ตายเลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะคะ
วันนี้จะให้พี่ตายเลยใช่ไหม
เนี่ยคุณผู้ชม
จะให้พี่ตายเลยใช่ไหม จะให้ความดันขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหม
ก็จะจบเรื่องนี้ว่าอย่างนี้อาจารย์พ่อแม่
เอางี้พี่รู้เรื่องนี้
อ่ะเชิญครับอาจารย์
นะครับ
เอาสั้นๆแล้วเราเปลี่ยนเรื่องเลย
ข้อแรก
เชิญครับ
ถ้าหากว่าใช้คำว่าไม่บังคับ
ครับ
พี่ว่าไม่พอ
อ่า
ต้องถามเลยว่าใครว่ายน้ำไม่เป็นขอให้ยกเว้นกิจกรรมนี้
คือสมมุติว่าไม่บังคับก็จริงแต่เด็กอยากลงแต่เด็กว่ายน้ำไม่เป็นก็ต้องไม่ให้ลง
ต้องไม่ให้ลงค่ะ
ครับ
ครูจะต้องรู้ว่ามันเป็นเรื่องน้ำแล้วคนว่ายน้ำไม่เป็นมันอันตราย เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่ได้บังคับเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ง่ายเกินไป
ครับ
ถ้าเป็นครูที่รับผิดชอบต้องถามใครว่ายน้ำไม่เป็นบ้างถ้าว่ายน้ำไม่เป็นไม่ต้องทำกิจกรรมดังกล่าวนี้ ไม่ใช่จะต้องทำให้ทุกคนนั้นลงไปคือถ้าครูเนี่ยนะบอกว่าไม่ได้บังคับเอางี้นะก๊อฟ
ครับ
สมมุติว่าก๊อฟมีนายที่เขาทำโอที
ครับ
เขาอยู่ดึกแต่เขาไม่ได้บังคับให้ก๊อฟอยู่ก๊อฟกล้ากลับไหม
ก็ถ้าเขานั่งอยู่ก็ทำต้องนั่งอยู่ก่อน
นั่นไง
นั่นไง
แล้วถ้าเกิดว่าก๊อฟมี แม่ไม่สบายต้องรีบไปแล้วเสร็จแล้วพอก๊อฟ ไม่ได้ไปเนี่ยก็ไม่ได้บังคับนี่
ก็พี่ยังนั่งอยู่เลย <laughs>
เออก็มึงนั่งอยู่ให้กูกลับได้ไงล่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ได้บังคับแต่ไม่ได้พูดว่าให้ให้งดเว้น เด็กมันก็ต้องลงไป อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองเด็กที่เล่าที่หันหันหลังเล่านะคะ
ครับ
เขาบอกเลยว่าครูนั่งกินเหล้าอยู่ริมนั้น
อ่า มันมี มันมีความคิดเห็นของเด็กที่เล่าเรื่องนี้อยู่ ถูกต้อง
อ่า ซึ่งมันก็ตรงกับที่แม่เขาเล่า
แม่
เพราะฉะนั้นแม่กับเด็กพูดตรงกันเรื่องเล่า นะครับ อันที่สองวิธีการตอบมันสะท้อนถึงความไม่แยแส
ครับ
ลูกคุณหายแล้วจะผมทำอะไร
อ่า
คุณเป็นครู ลูกเขาหายคุณจะต้องตกอกตกใจแล้วทำหน้าที่ในการเอาละเดี๋ยวเราจะมีการค้นหากัน
ค้นหาช่วยกัน
เดี๋ยวนะครับผมจะเตรียมครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้นหามาจัดการให้ไม่ใช่ถามแล้วจะให้ผมทำยังไง ทำงี้ได้ไง
ซึ่ง ซึ่งเรื่องนี้นะครับ คุณแม่ก็ต้องการให้ ครูชุดดูแลกิจกรรมฐานนั้น และผอ.ลาออก เพื่อจะไม่ให้สะเพร่ากับคนอื่นอีก
เอออันนั้นเนี่ยพี่ว่าแม่กำหนดไม่ได้ แม่กำหนดไม่ได้ ถ้าแม่คิดจะเอาเรื่องก็ไปฟ้องให้เป็นเรื่องเป็นราวส่วนการที่เขาจะโดนอะไรหรือไม่โดนอะไร ขอให้เป็นเรื่องของกฎหมายและแม่ไม่มีสิทธิ์ในการจะตัดสิน
ดังนั้นแม่ก็ไปเอาเรื่องให้ถึงที่สุดตามทางของเขา
คือไปเอาเรื่องแล้วก็เสร็จแล้วให้เป็นการคันลองของกระบวนการยุติธรรมแม่ไปกำหนดไม่ได้ อย่าเข้าใจผิด
ส่วน ส่วนผอ.เองอ่ะแกก็บอกว่าแกช่วยตามหานะผ่านทางไลน์สอบถามกลุ่มนักเรียนครูที่อยู่ใกล้ชิดแล้วก็ จะเข้าไปเยียวยาครอบครัวตามระเบียบ
อันนั้นก็จริงถ้าเขาไปหาแต่สิ่งที่แม่พูดเป็นจริงด้วยหรือเปล่าล่ะไอ้ประโยคที่ว่าลูกคุณหายผมทำยังไง
อันนั้นแหละ อ่า
คือไอ้การที่ไปตามหาเนี่ยอาจจะไม่ได้โกหกอาจจะทำจริงแต่ประโยคที่ลูกหายจะทำไงควรพูดไหมล่ะก๊อฟ
แต่ถ้า ก็มีคนพูด
นั่นไง
ยิ่งเราเป็นครูเด็กเราหายในวันทำกิจกรรมพิเศษ
เราต้องตกใจแล้วก็ take action
เรื่องนี้ตอนนี้ยังอยู่ในการสอบสวนอาจารย์เขาบอกว่าสำนักงานเขตการศึกษาเนี่ยมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนพร้อมประสานข้อมูลกับตำรวจหากพบว่าสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้มาจากความประมาทของครูทั้งคนใดก็ตามก็จะถูกดำเนินการทางวินัยและดำเนินการอาญาด้วยทั้งนั้น
นั่นไงก็บอกแล้วให้เป็นกระบวนการยุติธรรมแม่อย่าไปเรียกร้องส่วนแม่จะดำเนินการฟ้องร้องหรืออะไรก็ดำเนินการไปแต่เมื่อดำเนินการไปแล้วเขาจะถูกตัดสินผิดถูกอย่างไรไม่ใช่หน้าที่ของแม่แม่อย่าไปกำหนด ไม่ได้
สุดท้ายอาจารย์มีคำถามเรื่องไอ้วิชาลูกเสือเนี่ยยังต้องเรียนอยู่ไหมหรือเราต้องปรับปรุงหลักสูตรหรือ
มันก็ต้องเรียนแต่มันก็มีข้อยกเว้นได้
อ่า
มันไม่ใช่ไม่มีข้อยกเว้น
คนชอบถามว่าเรียนวิชาลูกเสือไปทำไม
โอ๊ยหลายอย่างดีนะ
อ่า
ทุกวันนี้นะพี่ยัง ใช้อยู่เลยเรื่องการที่ผูกเชือกเงื่อนต่าง
ใช่ คนชอบมันเรียน
ๆผูกยังไงให้มันไม่หลุดไม่ลุ่ยเนี่ยพี่ยังใช้อยู่เลยนะมาจากลูกเสือนี่แหละ
แล้วก็ระเบียบวินัยง่ายๆก็เกิดจากวิชานี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
แต่อย่างที่อาจารย์บอกมันอาจจะปรับหน่อยบางเรื่องก็ไม่ต้องทำก็ได้ลงน้ำอย่างเงี้ย
ไม่คือต้องรู้จักคำว่ายืดหยุ่นไง ต้องรู้จักคำว่ายืดหยุ่น
เนาะ
ไม่ใช่ว่าวางหลักสูตรไว้แล้วก็ไม่ยืดไม่หยุ่นเลยอ่ะสมมติมีคนเป็นโรคหัวใจจะยืดหยุ่นให้เขาไหม
ต้องยืดหยุ่นเดี๋ยวเขาช็อกขึ้นมา
เออ ใช่ไหม เด็กบางคนนะหัวใจรั่วก็มีลิ้นหัวใจรั่วก็มี โรคลมชักก็มี
ใช่ปกติตอนเราไปฝึกอะไรแบบนี้เขาจะถามนะว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหมเพื่อจะ
ใช่ ว่ายน้ำไม่เป็นก็มีแล้วทำไมถึงจะต้องให้ทำทุกอย่างล่ะ
อ่ะเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าคณะกรรมการการศึกษาก็ตรวจสอบอยู่ถ้ามีความผิดจริงก็จะดำเนินทั้งวินัยและอาญาก็รอกันไปเนอะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ก็เสียใจกับคุณแม่ด้วยอ่ะมาเรื่องนี้ดีกว่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถพล อนันตวรสกุลนะครับอาจารย์จากคณะ ครุศาสตร์จุฬา ออกมาเผยปัญหาใหญ่สำหรับเด็กตอนนี้กับการสอบแกดแพทครั้งล่าสุดที่ก็พยายามอ่านเพราะว่าอาจารย์กับก๊อฟเองก็ไม่ได้คนที่อยู่ในตรงนั้นมันต้องเข้าใจจริงๆเพราะมันยากจริงๆเขาบอกว่า แกดแพทครั้งล่าสุดเนี่ยออกมาตอกย้ำถึงระบบที่กำลังทรมานเด็กไทยด้วยการสอบมาราธอน พร้อมบอกว่านโยบายที่ไม่ฟังเสียงสะท้อนของเด็กและออกนโยบายเหมือนไม่เคยเด็กเป็นเด็กมาก่อนเหตุเพราะอย่างนี้อาจารย์ หากรวมสอบปลายภาคเก้าวิชาไปจนถึงสอบ โอเน็ต แกดแพทและความถนัดทางวิชาการวิชาชีพเพื่อยื่นคะแนน TCAS สาม กับ TCAS สี่ เนี่ยนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเด็กจะเลือกคณะอย่างที่เราคุยกัน เด็กจะต้องสอบกสพทแล้วไหนจะต้องยื่นสอบตรงแต่ละมหาลัย เริ่มสอบเนี่ยนะครับอาจารย์ตั้งแต่วันที่ห้ามีนาไปจนถึงสิบเมษา เด็กต้องสอบมาราธอนอย่างน้อย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า รายวิชาในระยะเวลา ยี่สิบ วัน ใช้เวลายาวนานในการสอบเนี่ยเป็นสัปดาห์สอบปลายภาคเสร็จหลังจากนั้นสี่พอสอบปลายภาคเสร็จนะอาจารย์อีกสี่วันสอบแกดแพทซึ่งมันเป็นผลพวงมาจาก การเลื่อนสอบจากสถานการณ์โควิดปกติจริงๆเนี่ยมันจะต้องสอบสักกุมภาแล้วค่อยมาสอบแกดแพทแต่ตอนนี้มันมา อัดกันตรงนี้หมด อีกทั้งยังกระทบต่อเด็กที่สอบตรงเสี่ยงติดโควิดเพราะต้องเคลื่อนย้ายเด็กกว่า สองแสน คนที่จะไปสอบตรงที่นู่นที่นี่ตามศูนย์สอบต่างๆก็ส่งผลต่อมาตรการควบคุมโรคโควิดด้วยเช่นกัน จึงมีการยื่นฟ้องศาลโดยโฆษกเพื่อไทยพร้อมทีมทนายพา ทนายเนี่ยพานักเรียนยื่นศาลปกครองกลางเพื่อขอให้ไต่สวนฉุกเฉินเลื่อนการสอบ ที แคท มองว่าสทศไม่ตอบโจทย์ขาดความรู้ความเข้าใจในมุมมองคนสอบอาจทำให้เด็กเสียโอกาสได้และไม่มีการชี้แจงมาตรฐานการป้องกันโรคโควิดในการสอบแต่ละพื้นที่แต่ละสนามสอบเป็นการให้ผู้สอบไปแก้เอาหน้างานเรื่องเป็นอย่างนี้อาจารย์ก็คือมันเป็นการสอบติดติดกันอย่างนี้แหละครับ
คำตอบอันแรก
ครับ
การมีโควิด คือภาวะวิกฤต
อ่าวิกฤตหนึ่ง
ดังนั้น การจัดสอบครั้งนี้คนที่จัดสอบ ต้องเรียนรู้วิธีการจัดการภายใต้วิกฤต
อ่ามัน ดังนั้นการสอบครั้งนี้อาจารย์จะบอกว่ามันเป็นการสอบโดยการจัดการภายใต้วิกฤต
ถ้าเราจะต้องยืนยันทำให้ได้โดยไม่คำนึงถึงวิกฤตแปลว่าเราผิดแล้วนะครับจริงๆตอนนี้มีหลายมหาวิทยาลัยนะคะที่พี่รู้นะคะเช่น
อ่า
จะต้องส่งคะแนนตอนนี้เขาเลื่อนเวลาส่งคะแนน
ครับ อ่า
จะต้องลงทะเบียนเป็นบัณฑิตเดือนนี้เขาเลื่อนเวลาเพราะเขารู้ไง ว่ามันเกิดวิกฤต เพราะฉะนั้นการจัดสอบแบบชนิดจะต้องเอาตารางให้ได้ว่าจะต้องเสร็จภายนี้อ่ะสมมตินะครับ ถ้าของเก่าเนี่ยมันใช้เวลา ห้าหก เดือนแล้วเสร็จ
ครับ
และจะต้องเสร็จให้ได้ภายในสิ้นเดือนเมษา แล้วเมื่อเราเอามายัดอยู่รวมกันเราก็ยังคงสิ้นเดือนเมษาเหมือนเดิมเนี่ยพี่ต้องด่าว่าชั่วและโง่ ต้องด่าอย่างนี้เลย
ครับ
ทำไมคุณไม่ยืดหยุ่น
เนี่ยพออาจารย์พูดอย่างนี้นะก็ไปต่อจะได้ตอบคำถามอาจารย์แล้วเราคุยกันต่อเพราะอันนี้คือผลสรุปถึงความไม่ยืดหยุ่นจริงกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับ ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติมีมติยืนยันจะไม่เลื่อนสอบ ที แคท เดี๋ยวนะครับไปต่อ เอ่ออธิบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะประธานที่ประชุมเนี่ยแจ้งว่าทุกๆการสอบมีคนไม่พร้อม คาดว่ามีนักเรียนกว่า สองแสนห้าหมื่น คนที่เตรียมตัวสอบแกดแพทในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนา และมีนักเรียนกว่า สามแสน คนที่เตรียมสอบ โอเน็ต ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนา หากเรื่องการสอบจะกระทบกับการจัดการของสทศและสถาบันอื่นๆอย่างมาก ไม่ใช่ฟังไม่ฟังเสียงนักเรียนแต่หลังจากพิจารณาบริบทแล้วไม่สามารถเลื่อนได้โดยเฉพาะตอนนี้การสอบก็จะมาถึงแล้วถ้าเลื่อนกระทบกับนักเรียนอย่างน้อยสามกว่า สามแสนคน
คือถ้าตอนนี้ที่เขาพูดอย่างนั้นนะเขาพูดถูก
อ่า
เพราะเขากำหนดมาทุกอย่างแล้วจะมาเลื่อนฉับพลันเนี่ยมันก็ทำยาก
ครับ
แต่พี่พูดถึงว่าก่อนหน้านี้
อ่า
ได้พิจารณาว่านี่เป็นวิกฤตไหม และจำเป็นไหมที่จะต้องให้มันจบในวันเวลาเดิม เลื่อนได้ไหม
ถ้าเขาตอบเองเนี่ยอย่างที่เราก็เป็นแค่มนุษย์ของการมีเอ่อเด็กในปกครองอยู่ม หก ม สาม มันก็เลื่อนได้สิมันไม่เห็นจะต้องไม่เลื่อนไม่ได้เลยอาจารย์
บางทีนะ
ครับ
คนที่เขาเป็นคนทำงานเนี่ย
ครับ
เขาต้องการตารางของเขาเป๊ะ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 เขาไม่ต้องการให้เลื่อนตารางเขา
ใช่ เนี่ยก็บอกการทำอย่างนี้มันเหมือนกับว่าให้ความสัมพันธ์กับระบบการดำเนินการมากกว่าตัวนักเรียนที่จะต้อง
ก็นั่นไง ก็คือเขาหนึ่งลืมไปว่ามันวิกฤต
ครับ
สองไม่รู้จักคำว่ายืดหยุ่นสามต้องการที่จะรักษาตารางของตัวเองให้เป็นไปตามนั้นเท่านั้นแต่ไม่คำนึงว่าเด็กเป็นอย่างไรอันนี้คือส่วนของการจัดการนะแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
นะพี่คิดว่า เด็กเนี่ย หลายคนต้องสอบหลายวิชาเนี่ย เป็นเพราะว่า เลือกสาขาที่มัน
อ่ะ
require หรือมันเรียกให้สอบต่างกัน สมมติเราเลือกวิชาแรก
ครับ
ต้องสอบสี่วิชา แต่พอเราเลือกสาขาที่สองปั๊บ มันมีวิชาเพิ่มขึ้นมาอีกสองวิชา
เพิ่มไปอีกสองวิชาอ่ะ ก็ทำนี้สอบกันครบหมด
อ่าเพราะฉะนั้นพอเราเลือก สาม สี่ สาขามันอาจจะกลายเป็นสิบวิชาก็ได้ มันมีอันที่ทุกคนต้องสอบอยู่แล้วและยังมีเฉพาะสาขาอีกแล้วมันก็กลายเป็นสิบวิชา
คือกำลังอธิบายอย่างนี้คุณผู้ชมจริงๆสมมติการสอบเนี่ยมันมีห้าวิชาหลักที่คนต้องสอบแหละแต่สมมตินะ อยากเป็นครูเพิ่มถนัดความเป็นครูอยากเป็นสถาปัตย์ด้วยสมมติอยากเป็นครูด้วย
วาดรูป
วาดรูปเกิดสมมติอยากเป็นครูวิทยาศาสตร์ใช่ไหมอุ้ยเลือกวิศวะเผื่อไว้หน่อยดีกว่า ฟิสิกส์เคมีชีวะมันจะเพิ่มดังนั้นเด็กๆถ้าเลือกแบบนี้มันก็จะสอบเยอะ
มันจะเป็นสิบกว่าวิชา
ใช่ ซึ่งเขาบอกอย่างนี้การไม่เลื่อนเนี่ยมันเหมือนมองผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยไม่มีหัวใจแล้วก็ส่งความเครียดไปกดดันเด็ก
ก็มีส่วนนะแต่ว่าอย่างที่เขาพูดพี่ก็เห็นใจเขาที่เขาบอกว่า จะใกล้สอบอยู่แล้วเพิ่งมาคุยกัน
ใช่
ที่จริงแล้วถ้ารู้สึกอย่างเงี้ย
ก็คุยตั้งแต่ก่อนหน้านั้นใช่
มันต้องก่อนหน้านี้ ให้เขามีเวลาเวลาในการพินิจพิจารณาแต่ไม่ใช่เริ่มสอบวันที่ยี่สิบนี้แล้วอะ แล้วก็มานั่งบอกต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างงนมันไม่ได้ละค่ะ
เนาะ
มันไม่ได้มันต้องก่อนหน้านี้
ดังนั้นเมื่อถึงเวลานี้มันก็แทบจะเลื่อนไม่ได้อยู่แล้วมันก็เลยเกิดว่าไอเด็กที่พร้อมแล้วสามแสนกว่าคนมันก็มีเด็กไม่พร้อมมันไม่มีคนที่
เน็ตอันนั้นเขาพูดถูกนะคะ
อ่า
แต่เราต้องดูซิว่า ถ้าเราทำให้คนเนี่ยมีความพร้อมมากขึ้นมันจะดีกว่าไหม ถ้ามีคนพร้อมสองแสนไม่พร้อมสามแสนถ้าทำให้คนพร้อมกลายเป็นสี่แสนขึ้นจะดีกว่าไหม
ก็จะได้คนที่พร้อมมากกว่า
อ่าซึ่งอันนี้นะก็พี่เนี่ยขอเลยไปถึงมหาวิทยาลัยต่างๆด้วยนะคะว่า
ครับ
ตารางของมหาวิทยาลัยที่กำหนดไว้เนี่ย พอจะเลื่อนอะไรได้บ้างไหมอ่ะอย่างพี่ที่สอนที่พะเยาเนี่ยนะคะ วันส่งคะแนนเขาก็เลื่อนให้นะ คือไม่ใช่ว่า ปิดเทอมอย่างนี้ต้องส่งนี้ไม่ใช่ เพราะตอนเราเปิดเทอมเราก็เปิดช้ากว่าปกติ
อ่า
เพราะฉะนั้นการเรียนกว่าจะจบก็ช้ากว่าปกติ ดังนั้นการส่งคะแนนก็เลื่อนไปตามที่เราเลื่อนการเปิด อย่างนี้เป็นต้น ถ้าพยายามจะรักษาตารางเนี่ยเด็กปวดหัวแน่นอนค่ะ
ก็ เอางี้เรื่องนี้เอามาเล่าเพื่อจะให้รู้ว่า หนึ่งเขาไม่เลื่อน ไม่เลื่อนแน่ๆเด็กๆที่กำลังสอบกันอยู่ตอนนี้ก็อุตลุดเอาใจช่วยเนาะอาจารย์เนาะ ในในรุ่นพวกเราอ่ะอาจารย์เราแชร์หน่อยอย่างรุ่นก๊อฟเงี้ยก็ยังสอบแค่สอบครั้งเดียวสอบพร้อมกันเลือกห้าหกอันดับ
ไม่สมัยนั้นมันไม่มีโอเน็ตจะไม่มีแกดแพทไม่มีอะไรทั้งสิ้นมีแต่วิชาที่เราจะสอบแต่สมัยนั้นก็ก็เอาการอยู่นะ
ใช่ ใช่ก็ว่าสมัยนั้นก็
เช่นคนเลือกวิศวะกับคนเลือกแพทย์เนี่ยนะรู้สึกวิศวะจะไม่สอบชีวะ แต่ถ้าเลือกแพทย์กับเลือกวิศวะมันก็จะต้องสอบชีวะขึ้นมาด้วย มันก็เพิ่มแล้วนะ แล้วถ้าเกิด อันหนึ่งเรียกแพทย์เบอร์สองวิศวะเบอร์สามสถาปัตย์
มีวัน
ไปวาดรูปอีก
ใช่เพราะก๊อฟจำได้ว่าตอนก๊อฟสอบแบบมันมีวิชาหลักห้าวิชาแต่ก๊อฟก็เลือกครุด้วยก๊อฟก็ต้องสอบวิชาความถนัด
aptitude
ใช่ความถนัดทางเป็นครูเพิ่ม
อ่าคือ aptitude
ซึ่งเพื่อนเพื่อนที่ไม่ได้เลือกเขาก็เขาก็จบไปแล้วห้าวันแต่เราก็จะต่อแต่ไอ้วันเหล่านี้มันจะต่อเพิ่มซึ่งถ้าใครไม่ได้เลือกวิชาเป็นวิชาเฉพาะอาชีพก็จะจบในห้าวิชานั้น
อือฮึ ใช่
แต่ก็ยากมาก
ก็ตอนที่พี่สอบก็เหมือนกัน พี่สอบเข้ามศวปทุมวันใช่ไหมคะพี่ก็ต้องสอบ aptitude test
อ่า
ว่าเรื่องความถนัดในแง่ของการจะเป็นครู มันก็เพิ่มวิชาขึ้นมา
เพิ่มวิชาใช่จริงๆแต่ละยุคแต่ละสมัยในการสอบเข้ามหาลัยก็ไม่ง่าย
ตอนที่พี่เลือก อักษรศาสตร์จุฬาครุศาสตร์จุฬาเนี่ยนะ วิชาเหมือนกัน
ใช่
ไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่ม
แต่พอ เพิ่มเป็นเรื่องของ วิทยาลัยการศึกษาสมัยนั้นนะครับมศวตอนวิทยาลัยการศึกษาเพิ่มค่ะ
มัน ก็ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยก็มีความยากง่ายไม่ต่างกันมันก็เป็นยุคของมัน
ไม่แต่ตอนนี้เราต้องรู้สิว่า
ครับ
นอกจากวิชาสอบแล้วมันยังมีการถนัดที่ทุกคนต้องสอบ
อ่าอีก
แต่อันนี้เนี่ยที่เมืองนอกเขาทำเนี่ยนะคะ
ครับ
อะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิชาแต่เป็นความถนัดเนี่ยนะคะ เขาสอบก่อนที่จะถึงช่วงสอบเข้านะ ทยอยสอบมาเรื่อยๆคือสมมติว่า ในเด็กจะเข้ามหาวิทยาลัยปีหกสี่เนี่ย จะเริ่มสอบวิชาทั่วไปเนี่ยมาตั้งแต่ปีหกสาม เดือนนี้สอบอันนี้สองเดือนต่อมาสอบอันนี้อีกสามเดือนต่อมาสอบอันนี้เพราะฉะนั้นไอ้วิชาที่ทุกคนต้องสอบเนี่ยมันจะเสร็จสิ้นตั้งแต่สิ้นปีหกสามแล้ว พอหนึ่งปีหกสี่ก็จะสอบเฉพาะเรื่องการสอบเข้า ทีนี้การสอบเข้ามันก็มีอย่างนี้อีก กับ มันมีเรื่องการสอบเข้า นะคะที่เป็นโควต้าของพื้นที่อ่ะเด็กบางคนก็ไปสอบโควต้าพื้นที่
อ่า
แล้วก็มีการสอบตรง แล้วก็ยังมีการสอบ entrance มันก็เยอะสิ
ใช่มันเยอะมาก
ใช่ไหมคะ คือเด็กก็อยากได้อะ
ใช่เด็กก็อยากได้แล้วก็ที่มันเยอะเพราะ
เพราะฉะนั้นก็สอบหมดอ่ะ
ก็ใช่ก็กางขาไปหมดเผื่อไปหมด
อ่าโควต้าก็สอบ นะคะ ตรงก็สอบ เอนทรานก็สอบ
คือคืออย่างนี้ถ้าก็เป็นเด็กก็จะตอบว่าก็ตอนนี้มันสอบครั้งเดียวกูเอาหมดนี่แหละอย่างน้อยเมื่อทำแล้วมันต้องโดนสักอันหนึ่งดังนั้นเขาก็เลยจะสอบกันเยอะ
แต่จริงๆแล้วถึงจะสอบเยอะนะวิชาก็ซ้ำกันนะ
ครับ ใช่
คืออย่างสมมติว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ว่าสอบเข้าอะไรก็โดนหมด
ก็โดนหมดใช่
ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
คณิตศาสตร์กเนี่ย
เหมือน
นะคะ
เหมือนภาษาไทยภาษาไทยวิทยาศาสตร์หนึ่งอะไรเงี้ยก็มันซ้ำๆกัน
โดนหมด คือ คือถ้าเราดูครั้งสอบอาจจะยี่สิบนะก๊อฟ
ครับ
แต่จริงๆการดูหนังสืออาจจะลงมาแค่หกวิชาก็ได้
ใช่จริงอ่ะ
เพราะว่าอีตอนที่เราไปสอบโควต้าก็สอบวิชาเนี้ย สอบตรงก็สอบวิชาเนี้ย สอบเอนทรานก็สอบวิชานี้ แต่ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมันห้าอีตรงนี้ก็ห้าอีตรงนี้ก็ห้ามันเลยกลายเป็นสอบสิบห้า
ใช่
แต่สิบห้าแล้วยังรับไอ้ที่ภาพรวมอีกนะไอ้พวกโอเน็ตพวกอะไรต่างๆมันก็เลยกลายเป็นยี่สิบ
ดังนั้นเขาจบเรื่องนี้อย่างนี้
มันไม่ใช่ท่องเยอะนะ
เด็กๆเด็กๆทุกคนทำให้เต็มที่พ่อแม่บอกผู้ปกครองเห็นใจน้องๆให้กำลังใจกันมันมีคนได้น้อยกว่าคนไม่ได้
คือถ้านับจำนวนครั้งในการสอบมันเยอะ
เยอะแต่จำนวน
แต่วิชาที่จะท่องไม่ได้เยอะ
เนาะเป็นกำลังใจให้เรื่องสุดท้าย